ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าชื่อคุณปราณีโพธานะคะ เป็นเจ้าของกิจการไส้เมี่ยงเหรียญทอง ซึ่งไส้เมี่ยงเหรียญทองนี้นะคะอ่าทำมาได้ประมาณ ห้าสิบ ปี ซึ่งดั้งเดิมเลยคือคุณแม่เป็นคนทำเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา โดยจากเมื่อก่อนนั้นคือทำจาก มะพร้าวประมาณ ห้าหก ลูก ขายเองในท้องตลาด แล้วอ่าก็มี ลูกค้ามาซื้อมาทาน แล้วน้าสาวอะค่ะเป็นคน ไปเรียนหนังสือที่พิษณุโลกได้ติดต่อร้านค้าที่พิษณุโลก ก็มีการผลิตมากขึ้น มีการปรับปรุงสูตรมากขึ้น โดยการใส่กระเทียมเข้าไปขิงเข้าไปนะคะ ของเรามันจะมีความหอมกรอบอร่อย และเก็บได้นานเป็นของฝากแล้วก็เป็นของทานเล่นได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีปัญหาในการผลิต ซึ่งเราใช้แรงงานของคนในการผลิตสินค้าค่ะ แต่ว่าบางครั้งมันผลิตไม่ทันออเดอร์ เราเลยอยากได้ เครื่องทุ่นแรงโดยมีภาครัฐนะคะเข้ามาช่วยสนับสนุนในการออกแบบนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยให้การผลิตของเราอะค่ะเร็วขึ้นแล้วก็เบาแรงคนมากขึ้นค่ะ คาดหวังว่าโครงการนี้นะคะจะช่วยเรา เพิ่มผลผลิตเพิ่มการผลิตออเดอร์ได้มากขึ้นและขอฝาก เพจไส้เมี่ยงเหรียญทองนะคะสามารถสั่งได้เลยทางเพจแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า เก้า สอง หนึ่ง หก ค่ะ ขอบคุณค่ะ